อันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยพนามเส
สัพพะปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานัสสาสนัง คำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโพติติกา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปาชิโตปรุปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนติปรังวิทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโตอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเกจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะปัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิติเตจะอายโยโค ความหมั่นประกอบในการกระทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานัสสาสนา ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย